วันนี้เราจะมาเดินหาหอใกล้คณะวิศวกรรมศาสตร์ลาดกระบังนะคะ เข้ามาจากด้านหน้าคณะค่ะ ก็จะมีสระบัวอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะคะ มีดอกบานสวยงามเลยค่ะ เราก็จะเดินทะลุไปด้านหลังคณะนะคะ จะติดกับซอยฉลองกรุงหนึ่งจะไปหาหอด้านนั้นค่ะ แล้วก็เดินเข้ามาก็จะมีคณะวิศวกรรมต่างๆนะคะ ด้านใน ก็จะมีซอยถนนที่เราจะเดินเข้าไปได้ เดี๋ยวนี้ก็ร่มรื่นนะคะ มีทั้งสนามกีฬา มีน้ำพุ มีตึกคณะต่างๆ นี่เราออกมาด้านหลังแล้วนะคะ เป็นซอยฉลองกรุงหนึ่งค่ะ ซอยแรกที่ติดกับคณะที่มองเห็นตึกสูงๆข้างในนั่นเป็นคอนโดนะคะ วนรถเข้าไปดูแล้วก็ดูแบบน่ากลัวน่ากลัวก็เลยว่าไม่น่า มันเหมือนจะล้างๆ อันนี้เราก็ลองเดินริมฟุตบาทนะคะ ฟุตบาทก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะดูแบบ ไม่ค่อยจะเรียบร้อยเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็มีร้านกาแฟร้านอะไรพวกนั้นนะคะ ก็จะมีหออยู่ริมถนนตลอดนะคะ แล้วหอต่างๆแถวนี้ก็จะเป็นด้านล่างเป็นร้านอาหาร แล้วด้านบนเป็นหอพัก เราก็เดินมาเจอซอยแรกนะคะ นี่เป็นซอยเกกีงามหนึ่งนะ ก็ลองเข้ามาดู ก็จะเป็นซอยเล็กๆ หอเต็มทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แบบนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ มีทั้งหอหญิงหอรวม ซอยจะเล็กมากเลยค่ะ แต่ก็ใกล้ใกล้คณะที่สุดเลยนะคะ เดินง่ายค่ะ แต่ว่าก็จะดูแออัดเรื่องเข้าออก ถ้ามีรถยนต์ผู้ปกครองมาหานี่ก็น่าจะไม่ค่อยสะดวกนะคะ น่าจะมีปัญหาเรื่องการใช้รถใช้ลาค่ะ แต่ถ้าการเดิน ก็น่าจะสะดวกประมาณหนึ่ง อันนี้ก็ต้องลองลองคิดดูนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นหอไปยันท้ายซอยเลยนะคะ แล้วก็เจอเครื่องบินบินผ่าน แต่เสียงไม่ดังนะคะ เครื่องบินแถวนี้ พอออกมาจากซอยเกกีงามหนึ่งก็เจอเซเว่นนะคะ เซเว่นวัยรุ่นนะคะ ต้องสำหรับเด็กวัยรุ่นค่ะ ต้องเดินบันไดแปดขั้นถึงจะขึ้นได้ พอออกมาก็จะเป็น ก็จะมีร้านต่างๆนะคะ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านขายยา มีครบเลยค่ะ แต่ส่วนมากพื้นเขาจะยกขึ้นไปสูงจากถนนมากเลยค่ะ แถวนี้ ก็เถิบมาเป็นซอยที่สองค่ะ ซอยเกกีงามสอง เราก็ลองเข้าไปดูนะคะ อันนี้ก็จะโล่งโล่งกว่าหน่อย แต่ก็มีมีหอบ้าง แต่ก็จะเป็น อาคารใหญ่ๆ ขวามือนี่เหมือนจะเป็นตลาด หอน้อยนะคะ หอที่นี่นะทุกที่เลยอะราคาจะอยู่ใกล้เคียงกันอะประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย นี่เราออกมาจากซอยเกกีงามสองก็เจอมีร้านซักอบด้วยนะคะ สะดวกสบายค่ะ ลองมาใช้บริการกันได้ เราก็เดินต่อมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ซอยเรียกซอยถาวรพฤกษ์หรือบางคนเรียกว่าซอยเกกีงามสามนะคะ เข้ามาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะมีหออยู่บ้าง แต่ในนี้ที่จอดรถนะคะ ขนาดมอเตอร์ไซค์ยังต้องจอดไว้ในถนนเลยค่ะ อันนี้คือหอด้านหน้านะคะ ริมถนนนี่จะมีหอตลอดเลยค่ะ แล้วข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหาร เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ และในซอยฉลองกรุงกรุงหนึ่งคือด้านขวามือนะก็จะมีรถวิ่งตลอด แล้วร้านแบบนี้ก็จะมีเยอะมากเลยนะคะ ที่เป็นร้านแบบนั่งชิลยามเย็น ไม่ได้มาดูบรรยากาศตอนเย็นคงจะแบบคึกคักน่าดู เราก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ข้ามคลองมาก่อน โอ้โห ทางลงนี่เป็นทางแยกค่ะ เวลาเดินก็ต้องระวังหน่อยนะคะ เป็นแยกคอสะพาน แล้วก็เป็นวัด มีวัด มีโรงเรียนอยู่ซ้ายมือนะคะ แล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆ เป็นเลาะกำแพง ริมถนนด้านซ้ายมือนี่จะเป็นตึกที่เหมือนกันหมดนะคะ ด้านล่างเป็นร้านอาหาร ด้านบนเป็นหอพักค่ะ อันนี้มาถึงซอยฉลองกรุงหนึ่งแยกห้านะคะ อันนี้ก็จะมีหออยู่ข้างในเหมือนกันค่ะ เราออกมาเดินด้านหน้าต่อ บางที่ก็จะดูแบบเก่าๆ แต่หอนี้ดูมีมีรั้วรอบ มีพื้นที่เป็นส่วนตัวแล้วก็กว้างขวางกว้างมากเลยนะคะ หอนี้ ส่วนด้านขวามือของถนนน่าจะเป็นเลียบรางรถไฟตลอดเลยนะคะ เพราะไม่มีอาคาร เดี๋ยวเราเดินมาดูดีกว่าว่านี้หออะไร ใหญ่โตมากเลยค่ะ อ๋อ เข้าไปถามเขาบอกว่าเป็นหอของเจ๊เล้ง ส่วนตัวมากมีคีย์การ์ดสองชั้น มีอยู่พันกว่าห้อง แต่ก็เต็มหมดเหมือนกัน เราลองเดินไปดูซอยอื่นๆต่อไปนะคะ ก็จะมีหอพักตลอดอันนี้ซอยถัดไปนะคะ ซอยก็จะกว้างกว้างกว่าแถวเกกีนะคะ หอก็จะเป็นอาคารที่สร้างมาเพื่อเป็นหอพักก็เลยดูเป็นอาคารหลังใหญ่ๆ ไม่ได้อาคารที่แบบต่อเติมเหมือนด้านหน้าที่อยู่ติดถนนนะคะ แต่ก็จะไกลจากมหาลัยมา อันนี้ห่างมาจากประตูหลังประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะคะ ถ้าปากซอยแล้วก็เดินเข้ามาในซอยอีก ถ้าแดดร้อนๆนี่ก็เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ หอแถวนี้สภาพภายในหอก็คือไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ จะมี จะมีแอร์ มีเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็มีเครื่องใช้ให้ชนิดแบบเราแค่ขนกระเป๋าเสื้อผ้าก็เข้าไปอยู่ได้เลย แต่ที่จะแตกต่างก็คือสภาพภายนอกค่ะ สภาพแวดล้อม ความเป็นส่วนตัว ความแออัด อะไรแบบนั้นนะคะ จากที่สำรวจมาราคาหอพักแถวนี้เริ่มที่ สี่พันห้าร้อย ห้าพัน หกพัน บาทต่อเดือนนะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆที่พูดมา ว่าสภาพห้องเก่าใหม่ ระยะทางไกลใกล้ ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีร้านอาหาร ซอยนี้ก็จะห่างประมาณ แปดร้อย เมตรนะคะ จากประตูหลังของ ทางคณะวิศวะค่ะ ก็จัดว่าไกล ไม่ไหวแล้วนะคะ ว่าถ้าจะเดินไกลไปกว่านี้ก็ น่าจะต้องใช้ รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้า แต่ว่าดูสภาพถนนแล้วก็น่าจะอันตราย เราก็น่าจะต้อง เริ่มดูถอยหลังกลับมาแล้วล่ะว่า จะเอาที่ไหน เครื่องบินนี่ก็บินผ่านตลอด อันนี้มันที่เสียงไม่ดังเพราะว่าเป็นขาลงนะคะ ก็ได้บรรยากาศไปอีกอย่าง นอกจากเครื่องบินแล้วก็ยังมีรถไฟด้วย แต่รถไฟนี่จะมีเสียงหวูดทุกครั้งเลยนะคะ เพราะว่าข้างหน้านี่เขาจะตัดกับถนนรถยนต์นะคะ ก็เลยต้องบีบแตร ที่เราเลือกก็น่าจะเป็น เอ เจ ของเจ๊เล้งนะคะ ไม่ได้ชี้นำนะคะ แต่ว่าเรามองในแง่ความปลอดภัย เพราะว่าห้ามคนนอกเข้ามีความเป็นส่วนตัวสูงเนี่ย ราคาและระเบียบการก็ประมาณนี้เลยนะคะ เราก็เลยทำการลงชื่อแจ้งเบอร์โทรไว้ก่อน ทางหอบอกว่าถ้าเกิดว่ามีห้องว่างก็จะติดต่อกลับไปให้เข้ามาทำสัญญา คลิปนี้ที่เราทำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เขาบอกว่าจะเริ่มมีนักศึกษาแจ้งออกก็เมษาพฤษภา ก็เริ่มมีทยอยออกก็จะให้เข้ามาทำสัญญาช่วงนั้นนะคะ ใครที่จะมาเรียนเทอมหน้าก็เริ่มหาข้อมูล หรือมาลงชื่อจองไว้ตามหอต่างๆได้เลยส่วนหอไหนที่ไม่มีที่จอดรถก็ต้องจอดกันในถนนแบบนี้ ก่อนกลับเดินหาหอเหนื่อยๆ ก็แวะเข้ามาพักรับประทานอาหาร ในร้านนี้เป็นร้านข้างทางนี่แหละค่ะ แต่พอเดินเข้ามาบรรยากาศน่านั่งน่ารับประทานอาหารรสชาติดี มีทั้งเมนูที่เป็นอาหารตามสั่งทั่วไปและเมนูทันสมัย เช่นพวกไข่ข้นเบคอน และยังมีบริการส่งด้วยนะคะ อันนี้คือหน้าร้าน หวังว่าคลิปนี้พอจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะหาหอที่อยู่ใกล้วิศวะลาดกระบังนะคะ ขอบคุณค่ะ